ถ่ายรูปพี่น้องได้ชมกันพี่น้องนี่นี่คือสะพานเจษฎาบดินทรานุสรณ์จังหวัดนนทบุรีพี่น้องสวยงามมากครับผม ลองดูดิโอ้โหสวยงามมากครับ มันจะเป็นข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องดู ถ่ายพี่น้องได้ชมกันโอ้โหสวยงามมากครับผม เรียกว่าสะพานเจษฎาบดินทรานุสรณ์ จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะพี่น้องนี่แม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องครับ สะพานครับ วันนี้สวยงามมากครับผม พี่น้องดู รถเยอะมาก ดูพี่น้อง โอ้สวยงามมาก วันนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นไงพี่น้องโอเคเดี๋ยว ใช่ครับ น้องดู ถ่ายดูด้านหลังอีกรอบหนึ่ง โอเคขอบคุณครับนะ